อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ วันนี้ฟ้าสวย ไม่ฟ้าสวยนี่ไม่ได้หมายหมายหมายความว่าแบบไม่มีเมฆอะไรนะ คือมีเมฆแล้วเมฆมันเป็นก้อนเล็กๆอ่ะเป็นกระปุบกระปุบกระปุบอ่ะแล้วก็มีเส้น ตะเกียมองฟ้าแล้วอ่ะคิดถึงสมัยเด็กๆที่เราจะ ใครใครทันที่แบบมองฟ้าแล้วก็เรามาจินตนาการว่าไอ้ไอ้เมฆก้อนเนี้ยเหมือนอะไรไอ้เมฆก้อนนั้นเหมือนอะไรกันไหม ตะกี้ผมมองแล้วผมก็คงคงจะเป็นเพราะแบบเริ่มเริ่มแก่ คือมีคนบอกว่าถ้าถ้าวันใดเนี่ยที่เรา ถ้าเราหวนคิดถึงแต่เรื่องอดีตมากกว่าเรื่อง อนาคตอะปัจจุบันและอนาคต แสดงว่าเราอะมันเริ่มแก่แล้วก็เราจะคิดถึงอดีตมากกว่า นะครับเพราะเพราะว่าเพราะว่าวันเวลามันผ่านเร็วมาก ทำให้เรารู้สึกตกใจผมว่าตกใจทุกครั้งพอเวลาหวนคิดนะ เราผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมจำความได้แรกๆจนมาถึงณวินาทีเนี้ย มันเป็นเหมือน เรากระพริบตาแค่เพียงสองทีอะตึ๊กตึ๊กแล้วมันก็มาปัจจุบันแล้ว เพราะนั้นชีวิตบนโลกใบเนี้ยเป็นโลกชั่วคราวใบเนี้ยมันสั้นมาก ก็อย่าอย่าแสวงหา ทรัพย์สินเงินทองเพื่อสนองสนองเขาเรียกอะไรพูดภาษา ที่มันฟังดูแล้วดุดันหน่อยอย่าเอาอย่าแสวงหาทรัพย์สินเงินทองมาแสวงมามาเพื่อ อะไรอะมาเพื่อตอบมาเพื่อ เกิดกิเลสอะให้มันเกิดกิเลสมากขึ้นอะ อืม อย่าแบบแสวงหาทรัพย์สินเงินทองเพื่อมาสนองกิเลสตัณหาที่เรามี กิเลสตัณหานี่มันไม่ใช่ไม่ใช่คำพูดทะลึ่งนะมันคือแบบความอยากได้อยากมีเขาเรียกกิเลสทั้งนั้นนะ ก็ก็ทำทำบุญ แล้วก็หาอาหารทางใจ หาความสุขทางใจหาอาหารทางวิญญาณไว้บ้างนะครับเพราะว่าพอเราลมหายใจออกจากร่างปั๊บเนี่ย นั่นแหละคือโลกแห่งความเป็นจริงโลกของจริง คือหลังจากวิญญาณเราออกจากร่างเพราะว่าร่างกายเนื้อเนี่ยเป็นสิ่งที่ อ่า ตามหลักศาสนาอิสลามคือพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาจากดินบนโลกใบนี้ วิญญาณเราเป็นอมตะวิญญาณเราอยู่ที่ สวรรค์ที่เป็นอมตะ แล้วเราก็ถูกส่งมาเพื่อทดสอบ อะไรบางอย่าง นะไม่ไม่ลงลึกไม่ลงลึกพวกนี้ก็คือถูกส่งมาบนโลกนี้เพื่อถูกทดสอบเพื่อทดสอบอะไรบางอย่าง แล้วพอเราวิญญาณเราออกจากร่างไปก็จะกลับไปสู่สถานที่ที่เรามาเพื่อ นำเสนอผลงานที่เราทำไว้บนโลกใบนี้เพราะนั้นเวลาบนโลกใบนี้สั้นมากก็ ทำบุญไว้เยอะๆครับเพื่อ พาเสบียง มีเสบียงเก็บไว้เพื่อจะได้เดินทางไกลกลับไปสู่บ้านที่แท้จริงของเราบนสวรรค์ นะครับตรงนี้มันเป็นแค่โลกชั่วคราวถ้าใครบอกโอ๊ยบางคิดมากเป็นโลกชั่วคราวคุณคิดดูสิอะไรมั่งที่อยู่กับเราคงทนถาวรไม่มีเลย เสื้อผ้าเดี๋ยวมันก็เปื่อยร่างกายเราเองยังอยู่กับเราไม่ถาวรเลยเนี่ยตั้งแต่เราเกิดมาตอนนี้ผมอายุสี่สิบหกปีเนี่ยร่างกายผมเปลี่ยนไปมากเลยเนี่ยความคงทนถาวรไม่มีแล้วเหี่ยวย่นหมดแล้ว เดี๋ยวอีกไม่กี่สิบปีเราก็ต้องจากร่างกายของเราไปแล้ว แต่วิญญาณเรา มันจะไม่ไม่มีเสื่อมสลาย นะครับ วันนี้ก็ ว่าตอนแรกว่าจะลงขายไม้สองปี๊บพอดีว่าแดดมันร้อนอยู่ นะครับแดดมันร้อนมากเพราะว่าวันนี้วันนี้แดดดีวันนี้แดดดีก็เลยให้ไม้มันเซ็ตตัวอะไรหน่อยนะก็เดี๋ยวค่อยค่อยบ่ายๆเอาเอาประมาณห้าโมงเย็นแล้วค่อยลงขายไม้สองปี๊บเนาะมีอยู่ไม่กี่ต้นหรอกครับมีสิบกว่าต้นก็เดี๋ยวจะขายปล่อยออกไปเลยนะครับก็ มาตรฐานก็คือส่งฟรีแหละนะครับก็จะขายปล่อยไปเลยทรงมันสวยแต่ดอกมันยังไม่ค่อยมาหรอกรอให้ดอกมาก็ประมาณเดือนธันวาใครที่ซื้อไปก็คุ้มอ่ะ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับสี่ปี๊บเลยยิ่งใหญ่วันนี้สี่ปี๊บอ่ะผมจะขายราคาถูกเลยนะพวกกระถางสี่ปี๊บอ่ะผมจะขายต้นหนึ่ง สี่พันพอต้นใหญ่ๆอ่ะที่ผมขายห้าพันห้าพันผมลดให้เลยต้นละพันส่งฟรีด้วยนั่นน่ะมีเต็มเลย มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดต้น อยู่แปดต้นต้นใหญ่ๆดอกกำลังจะให้อ่ะเพราะว่าไม้มันเพิ่งขึ้นมาใบดอกดอกกับใบมันมาพร้อมกัน นะครับก็ไม้เหมาสี่ต้นพันคลิปเมื่อวานหมดแล้วนะครับใครที่อยากได้ไม้เหมาสี่ต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งแบบเมื่อวาน กล้องมันเอียงใช่ไหมช่างมันเถอะไม่เป็นไรเนาะมองเอียงเอียงกันหน่อยตรงมากก็ไม่ดีต้องมีเอียงเอียงมั่งเลี้ยวเลี้ยวมั่งนะชีวิตมันถึงจะได้อยู่ได้สบายสบายหน่อยตรงมากอยู่ลำบาก <laughs> อะไรก็ขัดลูกตาเขาไม่หมดเพราะเราตรงนะเพราะฉะนั้นเอียงเอียงเลี้ยวเลี้ยวมั่งมันจะได้อยู่จะได้แบบสบายจิตสบายใจนะครับไม่ต้องมาอะไรก็มากกับชีวิต นะครับก็สี่ต้นพันขอค่าส่งหนึ่งร้อยก็ยังมีนะครับเป็นมีแต่ไม่ได้ลงขายแล้วเพราะว่าลงเมื่อวานห้าชุดนี่ลูกค้ารับไปหมดแล้ว นะครับก็ใครสั่งสั่งได้เลยสี่ต้นพันขอค่าส่งหนึ่งร้อยก็ ใครสั่งสิบต้นก็ขอสองพันสี่ อ่าสองพันสี่นะใครสั่งสิบต้นขอสองพันสี่ เอ่อขอค่าส่งร้อยห้าสิบนะครับใครสั่งห้าสิบต้นก็ขอหมื่นหนึ่งพันนะครับใครสั่งร้อยต้นก็ขอแค่สองหมื่นนะครับโอ้โหคุ้มและต้นมันใหญ่ด้วย นะครับแล้วก็ไซส์กระถางแปดนิ้วแฟนซีเนี่ย เอ่อเจ็ดต้นพันก็ไปดูในคลิปคลิปที่เมื่อวานหรือเมื่อวันซืนเมื่อวันซืนเนาะ สิบห้าต้นสองพัน ห้าสิบต้นเจ็ดพัน แล้วก็ร้อยต้นนี่ขอหมื่นสามทุกทุกไซส์นี่ส่งฟรีหมดเลยนะครับ ต่อญี่ปุ่นหมดแล้วนะครับใบด่างใบด่างสามต้นสามต้นหกร้อยเนาะ อ่าหกต้นพันบาทอ่าสามต้นหกร้อยนะครับใครสั่งหกต้นขอพันเดียวส่งฟรีด้วยนะครับก็มีอยู่ ไม่ถึง อย่างละประมาณร้อยต้นก็ทยอยทยอยออกละ ถ้าใครที่จะซื้อไปขายในปริมาณที่ เยอะขึ้นนะครับ ทักไลน์แอดมาคุยกันเลย นะครับเพราะว่าราคามันก็จะลดหลั่นลงไปอีกนะครับขอให้มียอดให้ผมหน่อยผมก็จะลดราคาลงไปอีกนะครับก็เอาไปขายขายดีมีกำไรอ่ะผมผมเน้นเรื่องนี้เลยขายดีมีกำไรนะครับไม่ใช่เอาไปแล้วก็ ขายยากกำไรน้อยแล้วใครมันจะมาขายอ่ะใช่ไหมก็เอาเป็นว่าใครจะซื้อไปขายนี่บอกผมมาเลยบอกว่าจะซื้อไปขายนะอ่าจะเอายี่สิบต้นสามสิบต้นว่ามาราคามันจะลดหลั่นกันลงไปนะครับก็ก็มีหลายเจ้าที่แบบ ซื้อไม้แฟนซีอย่างเนี้ยนะก็จะซื้อไปขายก็บอกสามสิบต้นขึ้นไปอย่างเงี้ยผมก็ลดราคาแล้ว นะครับสามสิบต้นผมก็ ขายถูกแล้วนะครับก็อยากให้ลูกค้าเอาไปขาย นะครับก็ ขายดีมีกำไรอ่ะไม่ต้องอะไรมากไปถึงก็รีบขายก็ขายราคาถูกหน่อยถ้าไม่รีบขายเอาขึ้นกระถางสิบเอ็ดนิ้วก็ เอาไว้อีกสองสามเดือนก็ขายไซส์สิบเอ็ดนิ้วเลย นะครับแล้วก็ไซส์กระถางครึ่งปี๊บนะครับไซส์กระถางครึ่งปี๊บ ก็ยังมีต้นที่สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับเจ็ด แปด เก้า สิบนะครับสิบหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกถึงต้นที่ยี่สิบนั่นแหละ นะครับก็มีหลายต้นอยู่มีหลายต้นอยู่ใครชอบต้นไหนอะไรยังไงก็ทักทายมา เมื่อวานก็ถอนไซส์ครึ่งปีไปอีกนะ แต่ผมจำไม่ได้ว่าต้นไหนบ้างนะ ก็ก็ยังมีอยู่อีกเยอะเลยไซส์ครึ่งปี๊บก็ดูคลิปเมื่อวัน พุธอังคารหรือพุธนะครับก็ใครจะเอาไม้ไซส์ครึ่งปี๊บเนี่ยไซส์ครึ่งปี๊บใหญ่ๆอ้วนๆเนี่ยก็ทักไลน์ at Little Garden เลยครับตรงนี้ครับเนี่ยครับเนี่ยครับ นี่ครับไลน์ at Little Garden นี่ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่ Little Garden นะครับเนี่ยไลน์ at เนี่ย ก็ทักเลยใครมาวะอ๋อ Little Garden ทักเลยจะจะสั่งต้นไม้แบบไหนทักเลยแล้วก็ แล้วก็อะไรนะโป๊ยเซียน อ๋อฝั่งไหนเนี่ยอ่าโป๊ยเซียน เห็นไหมนี่นี่นี่ไกลๆนะเห็นไหมดูดอกใหญ่ๆสวยๆเลยมีชมพูเข้มชมพูอ่อนแล้วก็ขาวอมเหลืองนะครับก็ดูคลิปเมื่อวานเลยสวยๆไอ้ที่ลงขายอะหมดแล้วนะครับหมดแล้วก็ใครที่ชอบชอบโป๊ยเซียนก็สั่งมาสั่งได้ก็อีกเรื่องนึงคือไม่รับจองใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าสั่งแล้วพร้อมโอนเลยครับ อ่ารับจองไว้ก่อนอะไรไว้ก่อนไม่รับนะครับเพราะว่าเพราะว่ามันทำให้เสียโอกาส นะครับเพราะว่าเอ่อจะพูดยังไงดีล่ะสั่งแล้วพร้อมโอนเลยครับจะให้ส่งวันไหนบอกเลยนะครับเดี๋ยวผมจัดการส่งให้ก็ของดีๆสวยๆอย่างนี้แหละนะครับไม่มีจองนะครับไม่รับจองใดๆทั้งสิ้นนะครับสั่งแล้วก็พร้อมโอนถ้าถ้าไม่พร้อมโอนก็อย่าเพิ่งสั่งนะครับรอพร้อมโอนแล้วค่อยสั่งนะครับก็ของมีตลอดของมีตลอดนอกจากอุบัติเหตุจริงๆถึงจะหมดนะครับก็สั่งก่อนได้ก่อนอะสั่งที่หลังก็ได้ที่หลังไม่รับจองไม่รับจองทุกกรณีนะครับไม่รับเพราะพอรับจองแล้วมันแบบจองไปเรื่อยอะ จองจองจองถึงเวลาเอ้ายกเลิกก่อนนะอ้าวแล้วที่เราเก็บไว้ให้ล่ะเราจะขายใครต่อ ก็ยกเลิกครับก็บอกกันมานานแล้วเนาะก็คือชวนชมบางโตไม่รับจองนะครับ ไม่รับจองใดๆทั้งสิ้นก็คือถ้าจะจะ จะจ่ายเงินช้าหน่อยก็บอกบอกว่าเออพรุ่งนี้จ่ายนะอะไรเงี้ยพรุ่งนี้โอนให้นะแล้วก็ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับชวนชมบางโตไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับก็สั่งแล้วก็โอนตังนะครับเดี๋ยวต้นไม้จะออกส่งให้นะครับเพราะว่าเคยเก็บเงินปลายทางแล้วเคยทำแล้วนะครับแล้วก็ มีปัญหา อ่ามีปัญหาก็เลยไม่ไม่เอาดีกว่าเอาสบายใจดีกว่านะครับก็ตามนี้เลยนะครับก็วันนี้ ก็มีไม้ อ่า ไม้มีตำหนิ ไม้มีตำหนิใครที่ ใครที่อยากเอาไปทดสอบน้ำเลี้ยงอ่ะนี่ผมมีวิธีการใหม่มาไอ้ต้นเนี้ย ต้นเนี้ยมันมีตำหนิแล้วผมก็คว้าน คว้านแล้วเผอิญว่าไปตากแล้วก็ ไปโดนฝนซ้ำมันก็ลามมันก็ไม่ยอมหยุด นะ ผมก็ไม่รู้จะทำไงผมก็เอามาล้างอีกมันก็ไม่ยอมหยุดอันนี้คือเพิ่งได้เพิ่งได้สูตรมา กี่วันเนี่ย ลองใหม่เมื่อวันวันอังคารมั้งผมก็ลอง ผมเอาแอลกอฮอล์ตอนเนี้ยทุกบ้านมีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หมดแหละ สองฝา ผสมน้ำประปา แล้วก็เอาเอาเอามันลงไปกวน ลงไปกวนคว้านเรียบร้อยแล้วกวน ล้างน้ำประปาแล้วกวน ผมก็เอาไปล้าง เชื่อไหม ขาวเลย อ่าแล้วก็ไม่ลามด้วย นี่ผมผมผมล้างตั้งแต่วัน วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์อ๋อวันนี้วันศุกร์นะ อ่า มันก็เป็นมันก็แบบผมผมเอาไปลงไปกวนในในแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเอามือล้วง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  แล้วผมก็เอาขึ้นมาผมไม่ได้ล้างน้ำประปาเปล่าแล้วผมไปตากแดดไว้สองสามวัน มันก็เป็นคราบ เหมือนเป็นเป็นเป็นพังผืดเต็มเลย สีน้ำตาลเข้ม วันนี้ผมมาผมจับดูมันก็แบบเออผมก็ลองเอามือคว้านมันก็เป็นแบบใยแมงมุมอะออกมาเต็มเลยแล้วก็ล้างน้ำประปา ปรากฏว่าขาวเลยครับเออไม่ลามไม่เน่าไม่อะไรหยุดเลยเพราะฉะนั้นแสดงว่าแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้ล้างใช้ล้างแผลเราแผลสดแผลอะไรแล้วใช้แบบ แก้ไม้ไม้เน่าได้ด้วยไม้ไม้ไม้ขดเสียอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วย นะครับอันนี้คือความรู้ใหม่เลยสำหรับผมนะคนอื่นอาจจะรู้แล้วก็ได้แต่ไม่ได้บอกอะไรใครนะครับผมก็เลยอุ้ยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้มันช่วยได้เยอะเลยมันทำให้แผลมันทำให้รอยเน่านี่หยุด แล้วก็แผลที่มันจะเน่าต่อแห้ง นะครับ ตอนตอนแรกผมก็ไม่รู้ผมก็เอามือจับจับมันเป็นแบบฝ่อๆเข้าไปผมก็เลยเอามือคว้าน คว้านแล้วมันก็เป็นแบบ แผ่นๆออกมาเหมือนเหมือนแผลแผลเราที่มันเป็นสะเก็ด ผมก็เลยเอาน้ำล้างพอน้ำล้างแล้วก็แงะเลยออกมาไอ้สีน้ำตาลออกให้หมดปรากฏว่าขาวหมดเลย เนี่ยนี่ขาวหมดเลยนี่เดี๋ยวจะให้ลูกค้าดูแหมมันจะดูไงเนี่ยเห็นไหม ในกล้องกล้องมันมันมืดไปหน่อยเนาะเนี่ย ข้างในนี่แบบเนี่ย ขาวหมดเลย ผมก็เลยบอกโอ้ดีเลยอย่างนี้ก็แสดงว่าหายแล้วเพราะว่าไม่ต้องใช้เวลาใช้เวลาแค่สามวันเองในการให้แผลแห้งหายแล้วก็ลากมาใหม่นี่ผมเลยไม่ตัดรากเล็กออกเนี่ย นี่เนี่ย เท่ากับว่ามันประหยัดเวลาไปได้เป็นโอ้โห สิบห้าถึงยี่สิบวันเลยในการแบบผึ่งผึ่งลมให้แห้งอ่ะใช่ไหมเพราะไม้ไม้พอรากมีปัญหาเงี้ยพอเราตัดปุ๊บเราต้องผึ่งลมให้แห้งใช่ไหมประมาณสิบห้าถึงยี่สิบวันถ้าฝนตกด้วยก็ไปยาวกว่านั้นแต่แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามวัน อืมเอาไปจุ่มเลยเอาเอาล้างน้ำประปาให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเอาไอ้เมือกมันออกแล้วก็ผสมแอลกอฮอล์สักสองฝาในน้ำสักประมาณกระมังกระมังเล็กๆอ่ะให้มันมีกลิ่นแอลกอฮอล์แสบๆจมูกหน่อย เออแล้วก็เอามาลงไปจุ่มจุ่มจุ่มเอามือถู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  แล้วก็เอามาผึ่งลม สามวันเองข้างในนี่ไอ้ตรงดำๆตรงอะไรหายหมดเลยเนี่ยเป็นขาวแห้งเลยไอ้ตรงดำๆก็จะเป็นเหมือนเมือกเป็นเหมือนแผลตกสะเก็ดแล้วก็แห้งเลย อืม แล้วก็อืมผมก็เลยโอ้ผมก็อันเนี้ยต้นเนี้ยผมใครจะเอาไปทำต่อเนี่ยผมว่ามันโอเคแล้วเนี่ยมันขาวแล้ว นะครับชุดที่หนึ่งนะครับต้นที่หนึ่งเนี่ยมาผมขายเป็นชุดเลยเนี่ย นี่ก็เป็นรอยนี่ผมเนี่ยลากเป็นรอยนี่ ผมเอาที่มันเป็นรอยออกแล้ว เนี่ย แล้วก็เนี่ยลากขึ้นเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยชุดที่หนึ่งต้นที่สอง นะ ชุดที่หนึ่งต้นที่สามเนี่ย อันนี้ก็เป็นรอยตรงนี้เห็นไหมนี่ นะครับก็ไปทดสอบน้ำเลี้ยงกันนะครับเนี่ยทดสอบน้ำเลี้ยงทดสอบฝีมือไม้มีตำหนินี่ นะครับชุดที่หนึ่งต้นที่สาม ไป ชุดที่หนึ่งต้นที่สี่ อันนี้ก็หายดีเรียบร้อยเนี่ย นี่ ขาวเรียบร้อย อันนี้สดๆเลยเมื่อวานเลยตัดพับ เอาแอลกอฮอล์ชุบผ้าชุบเอา เอาอะไรนะสำลีอ่ะชุบแอลกอฮอล์เลยถูเลยชุบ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 ผึ่งลม ตอนเช้ามาแห้งสนิทเลยนี่ไม่ต้องรอหลายวันเลยครับนี่ เป็นไง หลักสูตรใหม่ แต่ได้ผลยังไงไม่รู้นะเดี๋ยวเอาไปลงปลูกผมว่ามันแห้งเลยเนี่ยแห้งเลยอ่ะ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละชุบสำลีเช็ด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 ตัดตัดออกตัดไอ้ตรงเสียออกแล้วแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชุบดีเช็ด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 แล้วก็ผึ่ง วันนี้ไปเฮือแห้งเลยแห้งสนิทปกติมันจะเป็นแฉะแฉะฉ่ำๆใช่ไหมไม่มีเลยแห้งเลยนะครับเนี่ยสี่ต้น สี่ต้นใช่ไหมอืม มีไซส์กระถางใหญ่เนี่ยไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วอยู่สองต้นแล้วก็มีไซส์กระถางแปดนิ้วสองต้น อืม เนี่ย สี่ต้นชุดที่หนึ่ง ก็ขอสี่ร้อยสี่ร้อยพร้อมส่งอืมไปใหญ่ๆไปทำได้เลย ครับทดสอบน้ำเลี้ยงสี่ร้อยพร้อมส่งไหมมีตำหนินะครับ สี่ร้อยรวมค่าส่งด้วยขอสี่ร้อยเนี่ยเอาทุนไหม ไม่ทุนดิ ไอ้ไซส์สิบเอ็ดนิ้วมันแพงกว่านี้ไปเถอะเพราะมันหายดีเรียบร้อยไปลงนี่และไอ้ไม้พวกนี้แปลกอย่างหนึ่งนะใหญ่ไว ใหญ่ไวอ่ะคุณน้าผู้หญิงโทรมาเดี๋ยวรอแป๊บนะครับขอผมลงคลิปแป๊บเดียวนี่ นี่อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยแต่อันนี้เนี่ยไม่ไม่ได้ใช้อันนี้คือใช้วิธีธรรมดา คือตัดแล้วก็ผึ่งลมไว้ มันก็จะเป็นดำๆไม่ขาวเห็นไหม นี่ ชุดที่สองต้นที่สอง อ่าอ่าชุดที่สองต้นที่หนึ่งนี่ชุดที่สองต้นที่หนึ่งเนี่ย ก็สวยๆแหละนี่ชุดที่สองต้นที่หนึ่งนี่ไม้ไซส์สิบเอ็ดนิ้วเลยไม้ไซส์สิบเอ็ดนิ้วสวยๆนี่ สองต้นที่หนึ่ง ชุดที่สองต้นที่สองนี่ ไซส์สิบเอ็ดนิ้วเลยนี่ อันนี้ก็เป็นตรงนี้นี่ เนี่ยไม่ได้ใช้แอลกอฮอล์เนี่ยแผลมันจะไม่ค่อยขาวแต่มันก็หายดีเรื่อยๆว่าจะลองลงแอลกอฮอล์ซ้ำก็เดี๋ยวต้องมานั่งนับหนึ่งใหม่ก็ไม่เอามันแห้งแล้วแต่แผลมันจะไม่ขาวเหมือนใช้แอลกอฮอล์ เออผิวมันจะไม่สวย ถ้าใช้แอลกอฮอล์ผิวมันสวย มันจะขาวเลยขาวเนียนเลยแล้วก็ดูท่าแล้วจะหายเลย อันนี้ผิวมันจะกระดำกระด่างอย่างเงี้ย ไม่เหมือนแอลกอฮอล์ใช้แอลกอฮอล์แล้วขาวเลยสวยเลยอันนี้ไม่ใช้แอลกอฮอล์ก็จะแบบแห้งเหมือนกัน แต่แบบไม่ไม่ขาวอ่ะไม่เนียนอ่ะอืมผมก็เลยอ๋อใช้แอลกอฮอล์ดีกว่านี่ ครับอ่าชุดที่สองต้นที่สอง ชุดที่สองต้นที่สามนี่ก็เหมือนกันนี่ นี่ตัดเมื่อวานนี่ตัดเสร็จมันจะเป็นแฉะๆเอาแอลกอฮอล์ชุบสำลีเช็ดเลยจุ๊บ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  นี่ผึ่งลมเนี่ยวันนี้ขาวเลย อ่า ชุดที่สองต้นที่สามเนี่ยชุดที่สองต้นที่สามนี่เป็นไซส์แปดนิ้วใหญ่ ชุดที่สองต้นที่สี่ก็เป็นไซส์แปดนิ้วใหญ่เนี่ย นี่อันนี้มันเป็นแผลอยู่นานแล้ว ตั้งแต่ในในในนั้นละในกระถางละขึ้นมาเนี่ยเนี่ย พอไม่ใช้แอลกอฮอล์เนี่ยมันจะเป็นดำๆแต่พอใช้แอลกอฮอล์แล้วมันขาว ขาวสวยด้วยชุดที่สองอันนี้ก็มีสี่ต้นเหมือนกัน ก็เป็นไซส์สิบเอ็ดนิ้วสองต้นแล้วก็ไซส์แปดนิ้วสองต้นนะครับก็ขายสี่ร้อย สี่ร้อยขอ อ่าไม่มีค่าส่งส่งฟรีเลยเนี่ย ก็ไปทดสอบน้ำเลี้ยงกันดูไม้แผลหายดีแล้วไปลงปลูก แล้วพวกแบบเนี้ยพอลงปลูกแล้วไม้มันเหมือนแบบไม้มันมีปมด้อยอ่ะมันจะให้ดอกให้อะไรจัดจ้านโหดร้ายแบบให้ดอกโหดๆเลยนะครับเหมือนกับว่ามันมันมันถูก มันเหมือนเหมือนเราอ่ะคนมีปมด้อยก็พยายามสร้างปมเด่นมาปิดปมด้อยอ่ะประมาณนั้นแหละ ก็ก็ทำให้แบบมันจะให้ดอกให้อะไรจัดนะครับแล้วก็โป๊ยเซียน นี่นี่เดี๋ยวจะส่งส่งส่งเย็นนี้แหละเย็นนี้จะแพ็คนะครับก็มีสามชุดที่ของ ของคุณอะไรอ่ะ ครูรัตของครูคุณครูรัตนะครับแล้วก็ ของ อีกสองเจ้าจำไม่ได้แล้วก็มีมีนอกรอบมีนอกรอบก็เนี่ยครับตรงนู้นนะครับก็เหมือนกันอย่างนี้แหละก็จะมีสีม่วงอ่าสีชมพูเข้มชมพูอ่อนแล้วขาวอมเหลืองนะครับก็ไปมีสามสีตอนนี้ติดดอกมีสามสี ก็ใครต้องการก็สั่งได้เลยนะครับก็สั่งเลยโอนเลยละไม่ไม่รับจองไม่อะไรใครทั้งนั้นน่ะเพราะว่า สบายใจทั้งสองฝ่ายแล้วก็อโลคาเซียนะครับอโลคาเซีย แก้วสารพัดนึกก็ยังอยู่นะครับสามต้นห้าร้อยส่งฟรีเจ็ดต้นพันส่งฟรีอโลคาเซียสวยๆ ใบด่างใบด่างชุดหนึ่งกับชุดสองก็ยังอยู่นะครับก็ใครสั่งใบด่างก็ สามต้นหกร้อยนะครับ เอ่อเจ็ดต้นอ่าหกต้นพันอ่าสามต้นหกร้อยหกต้นพันนะครับก็มี ไม้เหมาไม้เหมาไซส์กระถางสิบเอ็ดไอ้ไซส์กระถางแปดนิ้วแฟนซีก็มีมีเยอะมีเยอะก็วันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้แหละครับมีมีไม้ตำหนิมาขายสองชุด นะครับก็ใครสนใจก็ทักทายมาไม้ตำหนิมันเป็นทดสอบน้ำเลี้ยงเราอ่ะอืมคือ คือไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าอะไรนะผมผมก็ซ่อมไม้ซ่อมอะไรก็อย่างที่เห็นที่ผมทำเนี่ยแหละนะครับผมก็ซ่อมไม้ซ่อมอะไรเหมือนกันเพราะผมไม่ใช่ว่าพอมันมีตำหนิแล้วผมจะทิ้งไม่ผมเอาไปซ่อมแล้วลูกค้าท่านไหนที่แบบต้องการทดสอบน้ำเลี้ยงดูที่ว่าฝีมือเราเป็นยังไงก็ต้องเอาไม้พวกนี้ไปทำใครเลี้ยงชวนชมแล้วไม่เคยรากเน่ายอดเน่าโคนเน่าแสดงว่าคุณไม่ได้เลี้ยงชวนชม อ่าพูดกันแค่นี้แหละเป็นอันเข้าใจกันนะครับอ่าแล้วก็หมวกนี่ หมวกชวนชมบังโตนะครับสีชมพูนี้เป็นสีชมพูของดอกชวนชมเพชรบ้านนานะครับเดี๋ยวรอดอกมันบานก่อนเดี๋ยวจะเอามาให้ดูก็จะมีเนี่ยไมก้าแวบวับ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 อยู่ในอยู่ในอยู่ในตัวเกล็ดเอ้ยอยู่ในตัวตัวอะไรนะตัวด้ายด้วยเห็นไหมวิบวับวิบวับวิบวับเนี่ยครับก็จะมีไมก้าด้วยก็จะเหมือนทำพยายามทำให้เหมือนสีดอกของชวนชมเพชรบ้านนาแล้วก็ ก็หมวกก็เป็นสีเขาเรียกอะไรสีกากีอ่อนๆนะครับก็สวยงามปีกอย่างนี้ยกขึ้นแบบนี้ได้นะครับพอเวลาแดดไม่มีก็นี่แนวนี้ก็ได้นี่แนวนี้ก็ได้นี่ไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าอย่างนี้อย่างเดียวไม่ใช่ว่าบานๆอย่างเดียวนี่ แนวนี้ก็ได้นะครับนี่เอาลงนี่เอาลงก็สวยนะครับก็ขายใบละสองร้อยห้าสิบ นะครับต้นทุนมาใบละร้อยเก้าสิบรวมค่าส่งมาแล้วใบละร้อยเก้าสิบนะครับสั่งสั่งสิบใบนะก็พร้อมปักพร้อมอะไรก็จะเป็นใบละร้อยเก้าสิบ แล้วก็ ก็ส่งให้ลูกค้าก็มีค่าส่งค่าอะไรตามภาษาเนาะก็เหลือกำไรผมตีกำไรเหลือห้าสิบบาทต่อใบผมจะให้น้องบีมันตัดเลยตัดยอดคือกำไรใบละห้าสิบบาท นะครับก็ได้เท่าไหร่ ก็ใกล้จะถึงวันละนะครับใกล้จะถึงวันแล้วก็ ก็เดี๋ยวจะเอาไปบริจาคเอาไปทำบุญรอบแรกนี้ไปตรง พญาไทพญาไทบ้าน มูลนิธิเด็กอ่อน แล้วก็บ้านบ้านบ้านอะไรบ้านบ้านพญาไทตรงนั้นนะตรงที่เลยแยกพญาไทและสายมือ เพราะว่าเป็นที่ที่ผมทำบุญมาเป็นสิบปีแล้วนะครับแต่ก่อนก็ ไปหยอดตู้ แล้วปีนี้ก็ไปก็คือ คือก็ไปหยอดตู้เหมือนเดิมแหละแล้วก็มีเพิ่มเติมแล้วก็ถามเขาเขาบอกว่าอ๋อจะมาทำบุญมาได้เลยอ่าขอใบเสร็จก็ได้นะเพื่อไปหักภาษีอะไรเงี้ยผมบอกว่าไม่ใช่ครับผมขอใบเสร็จเพราะว่าเผื่อเผื่อจะมีคนช่วยทำบุญเขาก็มีความยินดีอ่ะเขาจะบอกว่าเขาเขาจะทำประกาศนียบัตรให้ไหมอะไรเงี้ยผมผมไม่เอาเลยผมไม่เอาเลยคือคือผมมาถามเฉยๆว่าเออเนี่ยนิดๆหน่อยๆเขาบอกว่าเออถ้าถ้าหากจะให้เราทำทำประกาศนียบัตรหรืออะไรเพื่อไปไปไปเอาไปเป็นหลักฐานหรืออะไรก็ได้นะอะไรเงี้ย คือเขาตอนนี้คือคนบริจาคเขานอกเหนือจากได้รับเงินจากรัฐอุดหนุนแล้วตอนนี้ยอดคนบริจาคแทบไม่มีเลยเพราะว่าทุกคนลำบากกันหมด นะครับเพราะฉะนั้นก็คนละเล็กคนละน้อยครับเนี่ยผมก็ผมมาขอผมมาแบมือขอเงินแล้วลูกค้าว่าไปทำบุญกันเถอะมัน มันมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ผมอ่ะผมรู้สึกว่า งั้นผมไปทำคนเดียวก็ได้แต่ผมที่ผมเอาหมวกมาขายเอาเสื้อมาขายเนี่ยเสื้อบางโตก็อย่างนี้ครับเสื้อชวนชมบางโตเนี่ย นี่สีสีน้ำเงินนะมีสีฟ้าอีกสีฟ้าอยู่ในกล่องยังไม่ได้เอามา ครับก็คือ เนี่ยเสื้อตัวละร้อยเอ้ยเสื้อเสื้อทุนตัวละร้อยนะครับมีปักมีอะไรเรียบร้อยเนี่ยเป็นแบบนี้เลยจะขายร้อยห้าสิบก็กำไรห้าสิบบาทเนี่ย กำไรห้าสิบบาทผมตีกำไรห้าสิบบาทเนี่ยผมก็จะรวบรวมประมาณวันที่สิบห้าหรือยี่สิบเดือนเนี้ยผมก็จะรวบรวมตังค์ผมจะแจ้งลูกค้าก่อนว่ารวบรวมตังค์เนี่ยได้ได้กี่บาท แล้วผมก็จะเติม ผมจะเติมนี่ผมผมจะเติมประมาณห้าร้อยหรือพันหนึ่งตามภาษาผมนะผมก็ไม่ได้มีเงินมากมายอะไรหรอกนะครับเติมห้าร้อยหรือพันหนึ่งตามภาษาผมแล้วก็ผมก็จะไปบริจาค แล้วก็จะขอใบเสร็จแล้วก็จะเอามานำเสนอลูกค้าแต่ผมจะไม่มาถ่ายรูปวันนี้ผมมาบริจาคที่นี่อย่างนั้นอย่างนี้ไม่เอาผมอายผมรู้สึกว่าบางอย่างเราไม่ต้องเราเราแค่มาแจ้งแค่นี้พอแล้วเราไม่ต้องไปแบบ เป็นหลักฐานขนาดนั้นคือคนที่มาบริจาคให้ผมเนี่ยคือซื้อหมวกกับเสื้อผมไปเนี่ยก็คือ หัวใจเขามีแล้วอ่ะ คงจะไม่ต้องแบบมาแจงอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างไม่ต้องใช่ไหมไม่ต้องไม่ต้องหรอกมี ไว้ไว้วางใจผมได้เพราะผมทำเรื่องเนี้ยมามาเกินยี่สิบปีแล้วการบริจาคการช่วยไม่ได้ว่ามาคุยมาคุยโวว่าผมทำแต่ก่อนผมก็ทำมูลนิธิทำอะไรพวกนี้ก็อยู่เพราะว่ามันเป็นสิ่ง สิ่งที่ทำให้ชีวิตผมเจริญรุ่งเรืองและชีวิตผมไม่ตกต่ำ การบริจาคการช่วยคนการซื่อสัตย์จริงใจกตัญญูเนี่ยทำให้เราชีวิตไม่ตกต่ำเพราะฉะนั้นทำไว้เถอะครับ อาหารทางจิตวิญญาณความสุขทางใจเสบียงที่จะนำไปใช้ในวันที่ลมหายใจเราออกจากร่างเพื่อเดินทางไกล กลับสู่บ้านที่แท้จริงของเราอันนี้เป็นบ้านชั่วคราวบ้านที่แท้จริงของเราอยู่บนสวรรค์นู่น สวยกว่านี้เป็นล้านล้านเท่ายิ่งใหญ่กว่านี้เป็นล้านล้านเท่าเพราะฉะนั้นคุณเตรียมเสบียงในการเดินทางกลับบ้านครั้งใหญ่ของเราหรือยังทุกคนจะต้องเดินทางกลับบ้านที่แท้จริงของตัวเองครั้งใหญ่ แล้วก็ต้องไปเสนอผลงานที่ตัวเองทำดีทำไม่ดีมาไว้ทำดีก็ได้ดีทำไม่ดีก็ได้ไม่ดี ท่านคิดให้ดีนะชีวิตบนโลกใบนี้มันไม่จีรังมันไม่มีอะไรเป็นสิ่งที่มั่นคงเหลือถาวรเลย ดูเอาง่ายๆตัวเราอ่ะยังจากวันที่เรามีแรงตอนนี้เราแรงหด ถดถอย จากวันที่เรามีเงินต้นเดือนยังไม่ทันปลายเดือนเงินเราหมดมีอะไรอยู่กับเราเป็นเป็นเป็นจีรังยั่งยืนบ้างไม่มีเลย แม้แต่เสื้อผ้าเครื่องนุ่งทุกอย่างอ่ะไม่มีอะไรอยู่กับเราเป็นจีรังยั่งยืนเลยทุกอย่างจะเสื่อมถอยและหายไปเพราะนั้นมันคือ มันคือเรื่องสมมุติเรื่องที่เราอุปโลกกันขึ้นมาเพราะนั้น เตรียมเสบียงเถอะครับหาอาหารทางจิตวิญญาณหาความสุขทางใจนะครับเงินทรัพย์สินเงินทองก็ต้องหาบนโลกใบนี้เพื่อดำรงชีวิตแต่อย่าไป ทำซะจนสนองตัณหาความอยากของคุณจนเกินไปนะครับ ก็ไม่ไม่ได้ธรรมะธรรมโมหรอกเพราะว่าผมไม่ใช่คนธรรมะธรรมโมผมเป็นคนธรรมดาไม่ใช่คนดีไม่ใช่คนเลวผมเป็นคนธรรมดาแต่ว่าที่ผมมาย้ำเตือนสิ่งนี้เพราะว่าตอนนี้คนมันหลงลืมอ่ะคนมันคิดแต่จะทางโลกอย่างเดียว มันไม่ใช่ มันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่เลยนะครับคุณลองกลับไปนอนคิดดูเออเราหาเงินเนี่ย ตายไปบาทหนึ่งก็เอาไปไม่ได้เอาไปได้แค่บุญบาปอันนี้เป็นเรื่องคลาสสิกเลยนะเป็นเรื่องคลาสสิกเรื่องเรื่องเรื่องแบบพูดกันมาเป็นพันพันปีอ่ะแต่มนุษย์ก็แสวงหาเงิน นะอันนี้ก็ย้ำเตือนกันดีกว่าใช้คำว่าย้ำเตือนอ่ะนี่หมวกชวนชมบังโตนะครับชวนชมบังโตนะครับนี่สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับกำไรห้าสิบบาทผมเอาไปทำบุญ ไอ้ที่เหลือเป็นต้นทุน เป็นต้นทุนที่ผมจะเอามาทำหมวกทำอะไรต่อเพราะมันมีต้นทุนผมไม่แบมือของเงินลูกค้านะครับผมเอาหมวกเอาเสื้อมาแลก เพื่อที่จะแบบ เราไปหาความสุข ทางใจแล้วก็หาอาหารทางวิญญาณกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับชอบอะไรแบบไหนยังไงทักทายไปที่ ไลน์ แอท Little Garden นะครับฝากกดถูกใจ กดแชร์นะครับกดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามใน YouTube นะครับทุกที่ครับในเฟซใน ไลน์ในอะไรกดถูกใจกดแชร์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับก็จะได้ทำให้ผมมีลูกค้าเห็นมากขึ้นมีคนสนใจผมมากขึ้นแล้วก็ เห็นเจ้าของที่เขาบอกว่าวันอาทิตย์นี้เขาจะปรับพื้นที่ให้เสร็จวันจันทร์ลงของได้เลยครับก็ผมจะเปิดหน้าร้านตรงข้างหน้าถนนใหญ่เนี่ยตรงเลยโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีมาประมาณ หนึ่งหรือสองกิโลนะครับลงสะพานคลองบางมดมาร้านจะอยู่ถ้ามาจากพระรามสองก็ร้านจะอยู่ซ้ายมือเลยนะครับข้างๆเต็นท์รถของพี่โอจะมีเต็นท์รถใหญ่ๆรถสวยๆนั่นแหละ ชวนชมบังโตจะเปิดตรงนั้นอีกหนึ่งที่นะครับไม่ได้แยกสาขานะครับเพราะว่าข้างหน้ากับข้างหลังเท่านั้นเองก็คือเปิดตรงนั้นอีกหนึ่งที่นะครับก็ จะขายไม้ที่เป็นไม้แดดไม้มงคลไม้ที่สวยงามทุกชนิดนะครับก็ แวะเข้ามาดูได้เดี๋ยววันจันทร์จะเริ่มลงเริ่มเอาต้นไม้ออกไปวางแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ